สวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ Underwater World พัทยาแล้วครับ วันนี้ก็ลองมาดูตั้งแต่เด็กจนโตนะ ยังไม่เคยเข้าไปดูข้างในเลยนะครับ วันนี้ได้โอกาสละไป เนี่ยครับผมก็มีเป็นตั๋วที่ซื้อมาจากงาน เที่ยวไทยนะ แล้วก็ เอาไป เดี๋ยวเราก็จะไป แลกบัตรข้างในนะครับ ราคาบัตรเข้าชมผู้ใหญ่ สองร้อยห้าสิบ บาท เด็ก หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ถ้าเป็นชาวต่างชาติ ห้าร้อย บาท และเด็ก สามร้อย บาทครับ ก็เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกันนะครับ ว่ามีอะไรบ้าง
เราก็เอาตั๋วที่ได้จากงานไทยเที่ยวไทยนะครับ ไปแลกเป็นตั๋วเข้าชม แล้วก็เข้าไปได้เลยนะครับ
นี่ครับ ก็เดินเข้ามาข้างในนะ ก็เป็น อันนี้เป็นอะไร อนุบาลฉลามเหรอ นะ
เข้ามาเราก็เจอกับอีกัวน่าเขียวคอยต้อนรับเราเลยนะครับ ตัวจริงน้องตัวใหญ่มากนะครับ แล้วหางเนี่ยยาวมากๆเลย นอกจากนี้ก็เป็นตู้ปลานะครับ ที่สำหรับให้อาหาร แล้วก็บ่อปลาเล็กๆน้อยๆนะครับ
อโลวาน่า
เหรอมันอ้วนตรงพุง มีสีสีดำด้วย
อ๋อมัน มันเพิ่ง มันเพิ่งกินนิ้วคนที่ชี้ไปก่อนหน้านะ
ถัดจากโซนแรกนะครับ โซนต่อไปก็เป็นสัตว์เลื้อยคลานนะครับ ก็มีทั้งงูทั้งแมงมุม แล้วก็กบนะครับ ซึ่งหลายๆตัวนะครับ ไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนเลยครับ หลายๆตัวเนี่ยผมคิดว่ามันเป็นสัตว์ที่น่าจะหายากนะครับ แล้วก็ไม่น่าจะมีในประเทศไทยด้วย
อันนี้ครับในโซนแรกก็จะเป็น ลักษณะคือแสดง สัตว์เลื้อยคลานนะครับไม่ว่าจะเป็นพวกกิ้งก่าอีกัวน่า กบ นะหรือว่าแมงมุมก็มีนะครับตรงนี้คือเป็นสัตว์ exotic นะครับ <laughs> บางชนิดเนี่ยไม่เคยเห็นที่อื่นมาก่อนเลยนะอันนี้ค่อนข้างว้าวอยู่นะฮะ แล้วก็ในส่วนต่อไปเนี่ยเดินลงไปข้างล่างก็จะเป็น เป็นอุโมงค์ที่ไว้ส่องปลานะแล้วก็เดินทะลุไปเนี่ยก็จะเป็นตัวอควาเรียม นะครับ
สำหรับหน้าต่างส่องปลานะครับ ตรงนี้เราจะเห็น ปลาที่อยู่ในอุโมงค์ที่สามนะครับ ถ้าเราเดินลงไปข้างล่าง จะเป็นปลาน้ำจืดขนาดใหญ่นะครับ
และตอนนี้นะครับก็คือโซนที่สองนะ ก็จะเป็นโซนที่จัดตู้ปลานะครับ จะเป็น เห็นตามซ้ายตามขวานะ ครับทุกคน อุโมงค์ปลา
ในอุโมงค์แรกนะครับ ก็จะเป็นปลาทะเลชายฝั่งนะครับ ที่อยู่ตามปะการังนะครับ จะเป็นปลาตัวเล็กๆนะครับ ไม่ใหญ่มาก เดินพ้นอุโมงค์แรกมาก็จะมีตู้ปลาสองด้านนะครับ ให้เราไปยืนถ่ายรูปคู่กับปลาตัวเล็กๆน้อยๆสีสวยๆได้นะครับ ในจุดนี้ก็จะเป็นจุดที่ขายของฝากด้วยนะครับ แต่ว่าผมลืมถ่ายรูปมานะฮะ
และตรงนี้เป็นอุโมงค์ที่สองนะครับ ตรงนี้น่าจะเป็นอุโมงค์ปลาน้ำลึกนะ
ในอุโมงค์ที่สองนะครับ ก็จะเป็นอุโมงค์ปลาทะเลน้ำลึกนะครับ ซึ่งตัวค่อนข้างใหญ่นะครับ แล้วก็อุโมงค์เนี่ยยาวมากนะ อย่างปลาหมอทะเลตัวนี้นะครับ ก็คือใหญ่มาก ลองเอามือขึ้นไปเทียบนี่คือ โอ้โห ใหญ่มากจริง
นี่ก็ออกมาจากอุโมงค์ที่สองนะครับ ก็เป็น ทางเข้าอุโมงค์ที่สามอยู่นี่นะ อุโมงค์ที่สามนะครับ อันนี้เหมือนจะเป็นอุโมงค์ปลาน้ำจืดนะ ก็คือเป็นอุโมงค์ที่เราเห็นปลาตัวใหญ่ตรงบริเวณทางเข้าอะครับ ว้าว ตัวใหญ่มาก ว้าว
อุโมงค์ที่สามนะครับ ก็เป็นอุโมงค์ที่แสดงปลาน้ำจืดนะฮะ แล้วก็ตัวใหญ่มากนะครับ เห็น กระเบนตัวนี้ โอ้โห ตัวคือกว้างน่าจะประมาณเมตรหนึ่งได้นะฮะ แล้วก็ทั้งสามอุโมงค์นะครับ คือเป็นทางเดินค่อนข้างยาวนะครับ ถ้าจะให้พูดถึงข้อดีของที่ Underwater World Pattaya นะครับ ก็คือ เป็นอุโมงค์ที่รวมกันสามอุโมงค์เนี่ยทางยาวมากๆนะครับ ถือว่าอลังการมาก แล้วปลาแต่ละตัวก็ตัวใหญ่มากนะครับ แต่ว่าสายพันธุ์ปลาต่างๆเนี่ยครับมีไม่เยอะนะ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งคืออุโมงค์ที่เราไปลอดข้างใต้เนี่ยครับ อากาศข้างล่างอุโมงค์เนี่ยครับมันค่อนข้างที่จะไม่ถ่ายเทนะครับ โดยรวมก็ถือว่าค่อนข้างว้าวอยู่ครับ แต่ถ้าเกิดว่ามาในราคาเต็ม สองร้อยห้าสิบ บาทเนี่ย สำหรับผมผมคิดว่าอาจจะไม่คุ้มเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าไปซื้อบัตรไทยเที่ยวไทยนี่ก็คือราคาหนึ่งแถมหนึ่งก็ค่อนข้างดีครับ ซึ่งจริงๆที่นี่เขามีการแสดงโชว์ให้อาหารปลาด้วยนะครับ แต่ว่าผมมาเนี่ยไม่ได้ตรงกับรอบไหนเลย ก็เลยไม่ได้ชมนะครับ
ตอนนี้ก็เดินออกมาแล้วนะครับ ก็เดินออกมาทางเดิมนะ เพราะว่าเห็นว่าเขาปิดปรับปรุงตรงทางออกสุดทางพอดีนะ สรุปก็คือมีสามอุโมงค์นะ ที่เป็นอุโมงค์ไฮไลท์เลย ก็คือ เป็นอุโมงค์ปลาทะเลเล็กนะฮะ แล้วก็ปลาทะเลใหญ่ เป็นอุโมงค์ปลาน้ำลึกอะนะ แล้วก็เป็นปลาน้ำจืด ซึ่งค่อนข้าง Amazing นะ เพราะว่าที่นี่ปลาตัวใหญ่นะครับ ตัวใหญ่มาก ถ้าเทียบกันกับที่อื่นที่เคยไปมานะ ที่นี่ใหญ่จริง แต่ว่าหลากหลายอาจจะไม่ได้มากครับ แต่ที่หลากหลายจริงๆคือสัตว์เลื้อยคลาน สัตว์ exotic เนี่ย โอเค แล้วก็ที่นี่มีนี่นะครับ กิจกรรมงู อ่ะถ่ายรูปกับงูพาดคอ โอ้ไปแต่ว่าไปดีกว่าครับโอ้ คนเริ่มเยอะละ
ก็จบแล้วนะครับสำหรับ Underwater World Pattaya ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับ ถ้าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ รักกันแน่ๆอย่าลืมกดติดตามนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ